ชืบตึ๊บตึ๊บ ตัดแบบ easy ก็จะประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกคนมาทำเครื่องตัดโฟมฉบับ
ง่ายง่าย
ไม่รู้จะง่ายไปไหน มาดูของที่ใช้ทำกันเลยครับ นี่ครับพระเอกของเราครับเลื่อยมือนี่แหละครับ ที่ช่วยให้เราลดขั้นตอนการทำที่จับไปได้เยอะเลย ต่อมาก็หนีไม่พ้นครับ ไปดูคลิปไหนก็มีเหมือนกัน ก็คือสายกีตาร์มองเห็นไหม เดี๋ยวจะขึ้น insert ภาพให้ดูนะครับ หาซื้อได้ที่ร้านดนตรีทั่วไปนะครับ เวลาไปซื้อก็บอกเขาว่าเอาสายกีตาร์สาย1เบอร์9หรือสาย1เบอร์10ก็ได้นะครับ ถ้าเป็นสาย1เบอร์9นี่มันจะเล็กหน่อยเบอร์10ก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึง ผมใช้เป็นสายกีตาร์เบอร์9นะครับ เนื่องจากผมเล่นกีตาร์แล้วมันขาดพอดีก็เลยเอามาทำซะเลย แล้วก็ได้ลองทำไปนิดหน่อยแล้วครับ มันก็เลยแบบ หยิกๆงอๆแบบนี้ ต่อมาก็จะเป็น ถ่าน 18650 2 ก้อนนะครับ ก้อนละ 3.7 โวลต์ก็จะรวมกันเป็น 8.4 โวลต์ หรือใครจะใช้เป็นถ่าน AA หรือว่าจะเป็นอะแดปเตอร์เสียบไฟบ้านก็เอาตามที่สะดวกเลยครับ รางถ่าน 18650 2 ก้อนนะครับ ก็จะเอาใส่ไว้อย่างนี้ หลักๆก็จะมีแค่นี้นะครับ ก็ไปทำกันเลยครับ มาดูกันที่ตัวเลื่อยมือกันก่อนนะครับ ตัวเลื่อยมือเนี่ยก็จะ เอาไอ้ ใบเลื่อยตรงนี้ออกนะครับ ก็หมุนออกเลย หลังจากนั้นก็เอาสายกีตาร์มาครับ มาร้อย เข้าอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาปลายอีกฝั่งนึงเนี่ย เสียบเข้าไปที่ รูตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็มาดูที่ตรงนี้ครับ ตรงนี้เนี่ยสังเกตว่ามันจะ หลวมๆอยู่นะครับ ก็หมุนให้มันตึง หลังจากหมุนจนตึงแล้วนะครับ ก็ คลายออกมานิดหน่อยครับ ให้สายกีตาร์เนี่ยมันสามารถพันเข้าไปได้อย่างนี้นะครับ ก็เอาคีย์มาเลยครับ จับให้ตึง ไม่ต้องตึงมากนะครับ เดี๋ยวมันขาดก่อน ประมาณนี้ก็พอนะครับ แล้วก็พันเลยครับ เอา เรียบร้อยครับ ขาดแล้วขาดอีก เอามา เอาใหม่ นี่ครับผมก็ได้ไปทำมาแล้วนะครับ พอดีทำตรงฉากตรงนี้มันไม่สะดวกนะครับ เอาคีมเนี่ยดึงให้มันพันรอบตรงนี้ แล้วก็หมุนตรงนี้ให้แน่นนะครับเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาฟังเสียงดูครับ เสียงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วครับ เท่านี้เลยครับสำหรับตัวเครื่องตัด ง่ายไหมครับ ต่อมาก็มาดูที่ระบบไฟกันครับ ระบบไฟนี่ก็ผมก็จะใช้เป็นปลั๊ก JST นะครับ ปลั๊กตัวเมียตรงนี้นะครับ ผมก็จะเอาติดที่รางถ่าน แล้วก็ตัวนี้ก็จะเอาไปติดที่ ตัวเครื่องนะครับ ผมก็จะต่อขั้วใดขั้วหนึ่งนะครับ มาตรงนี้ ต่อยาวมา ปึ๊บ แล้วก็อีกขั้วหนึ่งก็ต่อมาตรงนี้ มาหาตัว ปลั๊กตรงนี้นะครับ โดยขั้วที่ต่อตรงนี้ผมก็จะบัดกรีเข้าไปเลยนะครับ เพราะว่าสายตรงนี้มันก็จะมีความหนาหน่อย ก็จะบัดกรีได้อยู่นะครับ ส่วนตรงนี้ผมก็จะใช้คลิป หนีบแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่าคลิปปากจระเข้นะครับ นำมาหนีบไว้อย่างนี้ มันจะได้ถอดเข้าถอดออกได้สะดวกนะครับ ก็เดี๋ยวไปทำกันเลยครับ นี่ครับเครื่องตัดของเราก็ได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างบนก็จะเป็นรางถ่านประมาณนี้นะครับ สายไฟที่ผมใช้ก็จะเป็นสายไฟที่ทนความร้อนหน่อยนะครับ นี่มันจะเขียนข้างๆว่า 200 องศานะครับ เป็นสายไฟซิลิโคนนะครับ มาก็มาลองทดสอบกันเลยครับ ก็เอาถ่านมา อันนี้ผมชาร์จไม่เต็มนะครับ มันอยู่ที่ประมาณ 3.9 ของแต่ละก้อนนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลย ปึ๊บ เอายังไม่ได้เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กก่อน ควันขึ้นเลยทีเดียว ครับ ก็มาลองตัดกันเลย ตัดได้แบบเนียนๆ อันนี้ฉากสีขาว เดี๋ยวเปลี่ยนฉากแป๊บนึง มา เดี๋ยวลองตัดอีกรอบหนึ่ง ชืบตึ๊บตึ๊บ ตัดแบบ easy โฟมก็ติดตรงสาย โอ้ยละลายแล้วละลาย เดี๋ยวจะลองตัดเป็นในลักษณะของปีกเครื่องบินดูนะครับ นี่ จะมาแปะไว้ ตัดคร่าวๆนะครับ ไม่ได้ละเอียดมาก อุ้ยร้อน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 โดนนิ้ว ปึ๊บ เอาตัดอีก เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย ตายแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ตัดคร่าวๆนะครับ ไม่ได้ปานีตอะไร ก็ใช้ได้ดีเลยนะครับ ในส่วนของเรื่องความร้อนที่ตรงสายนะครับ ผมก็ได้เช็คดูแล้วก็ไม่เกิดความร้อนอะไรนะครับ ก็จะมีตรงขั้วตรงนี้ครับ อุ่นๆนิดนึง ตรงขั้วลบก็อุ่นๆเป็นธรรมดานะครับ แต่ก็ไม่ได้อุ่นมากอะไร เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการทำเครื่องตัดโฟมด้วยเลื่อยมือตัวนี้นะครับทำง่ายใช่ไหมครับ ในการตัดก็ตัดได้ลื่นไหลนะครับ ตัดได้ดีมาก จริงๆ จุดประสงค์ในการทำเครื่องตัดโฟมตัวนี้นะครับ ผมตั้งใจจะทำมาเพื่อตัดปีกเครื่องบินนะครับ ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าผมจะตัดปีกเครื่องบินไปทำอะไร ก็อย่าลืมติดตามกันไว้นะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ชืบ
ตึ๊บตึ๊บ ตัดแบบ easy